พลอย
ใส่บ่
พลอยมาใส่ดูหน่อยพลอยพลอยมาดูเพชรดูอ่ะเพชรอ่ะเพชรใส่อ่ะเพชร
จ้า
น้องเพชร
ตายตายตายบุญตับ
อ่ะเรียงคำให้มันถูกๆก่อน ตาเล่พาลุงวิทย์ไปเอารถ
พูดก่อน
ขับรถออกไปข้างนอกแล้ว
เอา
เอา
ช่วยช่วย
ไอ้ทวดทวดกางเกงทวดใส่กางเกงทวดดูสิ กางเกงทวดดูสิอืมกางเกงทวดใส่สีไหนเนี่ย ทวดใส่สี
ไม่ไง ไม่ไง
เอามาหันใส่สุดนอนมานี่หึไม่ใช่ไม่ใช่เสียหวานนะไม่ใช่ไม่ยกแขนขึ้นชึบ
ไม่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 
บ่เอา
ไม่ไม่
บ่เอาบ่ใส่
ว้าว ว้าว
บ่มัก
ใช่
บ่มัก
นี่ล่ะเพิ่นบ่มัก
อันนี้ผมบ่มัก
ไม่ใช่
บ่มักเด้นี่แต่ว่าเสียคืออยู่
ไม่ใช่ข้างไหนข้างในอ่ะ
ได้หมด
ไงไง
ไม่ไง
ไม่ใช่
นี่ไงมาใส่กางเกงก่อนนี่
ไง บายบายบาย
อ้าวใครมาเปิดประตูทางนี้อีกเนี่ยยายปิดแล้วอ่ะยายปิดประตูแล้วใครเปิด
แตกสามอันซ้อ
ฮะ
แตกสามอันจ้ะ
จ้า
อืม
ป้าแตก
เพิ่นส่งไม่
แตกสามอันเลยเหรอ
แม่นมันจะเป็นมันจะเป็นของเล่น
ดูไม่ไม่ต้องดูดูไม่ได้ลูก ดูไม่ได้มียักษ์อยู่ข้างนอก
มั่งออก มั่งออกมันขูออกเลย
ดิ
กลัวไหม
แม่น
กลัวไหม
ดูไม่ได้มันแตกค่ะ
มึงไม่ไงนี่มาแล้วพี่น้อง
ไม่เอาไป
ไม่ใช่
ของเพชร
เนี่ยใจมันไม่ยอมใจ อุ้ยตึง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 
ไหนไหนไหนดูดิ
ตึงตึง สวยไหม
ดูยายจะแม่องค์หน่อยซ้ำเดี๋ยวยายจะไปบอก
ชอบไหม
ไอ้คือ
ในไลฟ์ก่อนว่าโอ่งน้อยแตกไปสามใบนะคะ
มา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 ดู
เนี่ยบ้านตู่ไหลถอกก็คือแบบนี้แหละไป
ว้ายอยากอาย
เอ๊ะนั่นน่ะดูกล้องหน่อยดิ
เอ้ย
ว้ายเขียวเลย ว้าวหมุนหมุนหมุนมาเอ็ดน่ะเอ็ดน่ะ
เอ้ยเอ้ ยยายตาเสกก่อน เสกให้เป็นอบ
โอ้
โอ้นี่ก็เซ็กซี่เกิน
one two three อบ
วันทูที่ดึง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 เนี่ย
มาดูดิ
อ่ะคือใส่สุดเขียวคือแต่หนู
อ่ะลุกขึ้น
ฮะเขียวคืออยู่
ลุกขึ้นเลย ไม่เป็นไรค่ะ
สุดเขียวคืออยู่
จริงๆอันเนี้ยมันเป็น
อันนี้คือกางเกงแต่ว่า ซุกอยู่ อ๋อ
อ๋อ
แต่ไม่
ทำไมกางเกงมันไม่คู่กัน
ไม่คู่กันเลยไหมมีแค่นี้ไหม
อ๋อ หมายถึงว่า น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่
เอาที่ไหน
มีมีแต่อันเดียวนี่ที่เป็นคู่
น้ำน้ำ
อืม
ใครใครเอาออกมา
มีคู่แค่สีเดียว
ใครเอาออกมา
ยังไม่ซักนะคะ เพราะว่ายังไม่
อันนอนมาเลย
ยังเขาเขานอนเที่ยง เดี๋ยวนี้นอนห้าโมงถึงเที่ยง
จ้า
เขาที่ว่าไม่กิน
เอา
โอ้ก็ใส่ได้อยู่
ได้แล้วนะ
แต่โชว์เยอะเนาะดิ้ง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 ทอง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 
ผีของนะ
ซื้อของนะ ซื้อของนะ
มันซื้อของ มามามาออกมายายใส่ชุดเดิมให้
เย้
เดี๋ยวไปซักก่อนแล้ว ยังไม่ได้ซัก
เอามาไม่เอาไม่เอาไม่เอา มาค่ะ กินไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
ชุดสวยมากเลย ขอบคุณค่ะ อันองค์แองหน่อยแม่จ้าผู้ใดส่งมาให้ยายน้องเฟดหรือแม่แอนบุเขาเจ้าเอาเฟียงโปกหนามา
ง่วงยัง
มันได้แตก แตกไปสามใบ
ดีอาไปบี
เอาอาดไปเสร็จตัวลงมา
อยู่นอนบอกอาบน้ำ
เกินไปเรา
ไปแล้ว
อาดอาดนอนเหรอ
อาร์ตทำอะไรอยู่ลูก
ผมดู
อาร์ตทำอะไรอยู่
อะไร
อาดนอนเหรอ
หื
อะไร
อาร์ตนอนหรือว่าอาร์ตอาบน้ำอาร์ตทำอะไรลูกน้าอาร์ตทำอะไรคะ
อาชีจังโอ้
ใช่ป้าบิวเหรอ ส่งส่งถุงเท้ามาให้อ่ะป้าบิวกับป้ายุ้ยบอก
ไม่รู้ตากมาแต่ว่า
อืม
น่าจะใช่
อืม ไปอ่ะเกาหลีหรืออะไรมานี่แหละ
อืม
ตัวซื้อถุงเท้ามาให้หลาน
ฮะ
เอฟเฟรเออไข่ทำเป็นด้วย ว้าว เก่งมาก
พูดอะไรคะ
ดูดู
เครื่องบินพูดตามสิ
ไปเลย
อืมไปบนกี่อันหน้าอันหนึ่งอยู่ไหนนะบัน